ไปทำบุญตักบาตรที่ฝายเปี้ยเลยถกมาให้กา กับพวกมูลทอดที่ใส่เบิ้ลอัมวีวีมุถกให้หนึ่งโดยจ้ากา แต่ปลาให้มันถูกวันที่หนึ่งก่อน
ซ้อมไหมซ้อมไหม
ซ้อมไหมแล้วไม่ต้องซ้อม ไม่ต้องซ้อมหรอก
อันนี้คือ
เดี๋ยวถูก
คุณพี่เล็กมวลสันเทียนะครับ ซึ่งงวดที่แล้วนะครับ 88
ตีเองก็ถ่ายธรรมดาเองไม่ต้องถ่ายอะไร
88 นะครับลอตเตอรี่9ใบนะครับ
เออเลยกาวใบประยม
ก็รับเงินหลายหมื่นบาทนะครับ รอบนี้คุณพี่ก็ฝันดีด้วย
เฮ้ยตีนี่มาเดี๋ยวปิดข่าวเดี๋ยวเลขดังเลขดัง
เออเดี๋ยวเลขดังนะ
เลขดังนะ
ฝันดีด้วยนะครับงวดนี้ ได้เลขมาแล้วนะครับ แต่ไม่บอกนะครับ
เขาบอกอ่ะมึงไม่บอกเขา เอาแบนน่ะ เอาของหมดที่แล้วก็แบนนะที่
งวดที่ให้ไล่นะให้กอบตังจากขนมจีน เออได้เมื่อไหร่จากขนมจีน เนี่ยอาจารย์ยิงหมูเดือนนี่แหละ
อืม
มาบูระเตตะหมดใจเบอร์ที่ให้อ่ะ
ดีใช่
วีเด้ต้อง200กว่า240
240หรือว่า240 บาท
240 บาทคนละ10 บาท20 บาท50 บาทอันนี้นะ
แต่ก็น้องไม่จะร่วมทำบุญกับมองนั่นหรือว่ายังไง
ยังเลย
ไม่เป็นไรเขาได้ 70 บาท
แล้วงวดที่แล้วมองปืนจวนนะเอ้ยได้มาจากไหน
ตะ ก็ให้กิเซนปล่อยยะแม่น
เออ
เราอยากเซ็นปล่อยยะ
กิเซนปล่อยเล่
ไป
น่าว่าปล่อยยะ
ไอ้ดึงยะ
อืม
แกให้คุย 88ไง
เส้นหัวหมู เออ
เออคุย88
ได้เป็นแปดเลย
คุยอามีอ้อยให้เตเนาเนากับพี่แอร์เด้
แล้วคนนายกี่เทน
ไม่นี่แหละ ไม่นี่แหละกิเซนดึงยะ ให้เนี่ยเติมปลาเละให้โอกิเซนแกให้คุยปลาเละแก พอลอตเตอรี่จบปุ๊บให้กับแอร์เลยดิอ้ำให้ดูวิ่งไปไม่ชอบนะให้ชอบเลยแต่เด็กโจ้ให้กันโบกเอาใครมาให้ก็โบกเอาเลย88น่ะโอเคพอหนูอีโลแล้ว
อืม อืม
หนูอีโลแล้วให้แกที่ไตให้แกที่ไตอาเกกับพูดอบแม่น
เออ
ที่ไตกับพูดอบแล้วโอเคเดนมีผิดเดียนไปไม่เข้าเตเลขเบอร์เนอะไอ้หัวไปโอเคเดนเล่าก็ไป โอเคหนูอีโลตู้เจ้ามือเลขโจแล้วแอเล็กนอ
อืม
โอเคให้กับโบไปนี่เลขนอเขาบอกน่ะแน่ อ้าวตัวแล้ว เลขน้องยังใส่นอล่ะเกณฑ์ไป88ล่างนะไป
อืม 88 ล่าง
เออก็เก้ให้เลย
ก่อนที่แกจะตาย1 วัน2 วัน
เออ
โอ
2 วัน้วันนั้นแหละ
พอแกตายไปก็
วันนั้นยวงดิ้งแหละวางไงเองเขาบอกไป 88เอาไปให้กระเดจิ้มให้กับโมงได้แต่มึงเราไปแอ๋
เออ อ๋อ
ก็ทำยาแอ๋
ก็ ถูกลอตเตอรี่เลย9ใบเนาะ88
ไป
แล้วนายยามมันจะถึงฟังจะยังมีอะไร
ก็นอนแล้วมึงจะแอบกันยิงเลย
เล็กๆไปสร้างในมือที่ไปดูไป
มันเป็นหวยอันด้วยไง เออ88เป็นหวยอัน
อายุสักเด้อายุไปที่นี้
ไม่รู้อ่ะ
อายุเราเรียกนี่
ไอ้วันเล่นอ่ะ75คือด่าดิอันเนาะ ก็เลยอะเขาแก้อะ แต่เขาหาที่อ่ะ
เดี๋ยวเป็นตัวสร้างในตัวร้อยนะตัวเดือน ตัวน้อยอยากมีต่างเช
อะไรเด้
ตัวบุญจะลืมเลยคุณจะพูด
ตัวบุญกับเขาทุกมา
พี่เล็กเล่าความฝันหน่อยที่ฝันเมื่อวานฝันกลางวันด้วย
ให้บริเราเขาบุญเรา
ฝันว่าฝันดีเนาะ
ไอ้ฝันดีที่เขาว่าฝันดี
อืม ก็ซื้อไว้แล้วเนาะเลข ซื้อไว้แล้วเนาะเท่าไหร่นะกี่ใบนะ
20
20ใบเลย ป๊าด
20ใบลงทุนด้วยนะ 2,000
ครับก็ดูทรงแล้ว
เป็นมีชุดด้วย
คิดว่างวดนี้รางวัลที่หนึ่งน่าจะอยู่ที่บ้านเรานะครับ
เฮ้ยไอ้
ซ้อมทำข่าวโอเคซ้อมถูกรางวัลที่หนึ่ง